สวัสดีครับ ผมเผาจากร้าน CoonCoon ครับ Best of the Month ประจำเดือนตุลาคม ได้แก่เกม Back to the Future Back in Time โดยที่ภาคเนี้ยจะเป็นเกมแนว co-op ครับ เล่นได้ สองถึงสี่ คน ที่เดือนนี้ผมหยิบเกมนี้มาก็เพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนสนิทบ่อยมาก เล่นทุกคืนวันศุกร์เลย เราจะแบบ ได้ช่วยกันออกความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำให้พ่อแม่รักกัน เก็บอุปกรณ์แต่งรถ แล้วก็ไปช่วยกันเข็นรถ โดยที่จะมีตัวร้ายเนี่ยออกมาขัดขวางเราเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ง่ายเลย การที่จะจะทำให้พ่อแม่ของเราเนี่ยรักกัน มันจะเข้ามาแบบลดค่าหัวใจพ่อแม่เราเรื่อยๆ แถมมาดันรถเรากลับอีก เกมจะเป็นแบบแนว Ameritrash ครับ มีการทอยเต๋า ถ้าเราทอยไม่ได้ก็แบบ ตัวเพื่อนเราเนี่ยจะเข้ามาช่วยกันทอยได้ อ่ะหรือว่ามีแก้หน้าเต๋าที่มันไม่ดีได้ มี wild card ที่เข้ามาช่วยทำให้เราแบบทอยเต๋าได้ง่ายขึ้นด้วย อ่ะ ก็ เกมค่อนข้างจะไวครับ เล่นนับ turn กันแค่ประมาณ ผู้เล่นหนึ่งคนเล่นจบ นับ turn ใหม่ ผู้เล่นหนึ่งคนนับ turn เล่นจบใหม่ เล่นกันแค่ประมาณ สิบสอง turn ก็จบแล้วครับ เกมก็ใช้เวลาได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะอ่ะทำให้แบบพอเกมจบคือเกมมันจะบีบมากๆทำให้แบบ ถ้าไม่เราแพ้นี่ก็ชนะเลย <laughs> ทำให้ผมหยิบเกมนี้เอามาเล่นกับเพื่อนได้ทุกคืนวันศุกร์เลยครับ สนุกมาก เพราะว่าเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่เหมือนกันสักที แบบ ลุ้นลุ้นกันตัวโก่งตลอดว่าจะเป็นแบบดันรถทำให้พ่อแม่รักกันเก็บอุปกรณ์ของทอยเต๋ากันปุ๊บปับปุ๊บปับ แล้วก็ฟาร์ม item ที่มาช่วยกันได้ครับ นี่ก็คือ Back to the Future Back in Time ครับ Best of the Month ของร้าน CoonCoon